สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 31 พฤษภาคมของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกยอมแพ้กับความวุ่นวายยอมแพ้กับคนคนนี้ไปแล้วฉะนั้นคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณไปคบหาดูใจพอคุณเลิกสิ่งเหล่านั้นไปแล้วคุณก็ทอดทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีออกไปเนี่ยคุณรู้สึกมันไปได้นะชีวิตของคุณนะทั้งที่แต่ก่อนที่จะเลิกเนี่ยมันเจ็บเจ็บนะแต่พอเลิกออกมาแล้วมีความสบายใจว่ะแล้วมุมมองที่คุณมองต่อเขามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยเป็นการรู้สึกแบบไม่อยากยุ่งไม่อยากสนใจเลยว่ะนะครับแล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ ช่วงปัจจุบัน3พฤษภาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแล้วชาวพิจิกช่วงปัจจุบันเหมือนคุณก็ happy ดีเรื่องงานเรื่องเงินที่ซึ่งกำลังไปได้ส่วนเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างเขาคนนั้นเนี่ยพยายามทำตัวมีความสุขเหมือนคุณเห็นคุณโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือทำตัวมีความสุขยังไงเขาก็ทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันประมาณว่าเขาก็มีความสุขดี happy ดีนะประมาณนี้เกิดขึ้นเพื่อไปไหนเพื่อเรียกร้องความสนใจจากตัวคุณและเขาช่วงนี้เองอ่ะ จะพยายามหาช่องทางมาติดต่อคุณหรือมาทักทายคุณเกิดขึ้นด้วยบางท่านบางคนก็อาจจะมาเจอเขามากดไลค์กดแชร์โพสต์ไปถึงส่งสติกเกอร์ทางใดทางนึงเกิดขึ้นนะเพื่อเหมือนเขาเองยังอยากเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอยู่อ่ะเลยพยายามมาทักทายหรือพยายาม รู้ว่าคุณไปนู่นไปนี่ก็จะไปแอบเจอเกิดขึ้นประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือตัวคุณก็ไม่ได้อยากกลับไปแล้วเพราะคุณมองว่ากลับไปก็ไม่มีประโยชน์อะต้องไม่เป็นเบี้ยล่างต้องไม่เอาใจเขาหรอไม่เอานะฉันไม่อยากกลับไปฉันตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ออกห่างจากเขาออกมานะเพราะเขาไม่ได้พยายามอะไรเลยไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่ามองเห็นความเป็นจริงแล้วว่า โอ้ ไอ้ที่ผ่านมาข้อเสียเขาเยอะแยะหมดเลยทำไมฉันไม่ยอมเขาว่าในช่วงนั้นนะ แล้วเขาล่ะเขาคิดไงต่อตัวคุณเนาะตอนนี้เขากลับมาเสียดายคุณอย่างนั้นอยากกลับมาอยากให้คุณกลับมาเหมือนเดิมมาทำดีๆต่อกันมาพูดจาดีๆมาเป็นความรู้สึกเหมือนเดิมอะนะก็รู้แหละว่าเขาก็รู้แหละรู้ความผิดตัวเองแล้วว่าปัจจุบันนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำผิดต่อคุณค่อนข้างเยอะตอนนี้เขาเลยค่อนข้างเสียดายคุณน่ะแต่ก็ไม่รู้ทำยังไงดีอะนะครับเพราะเขาก็ไม่อยาก ลดอีโก้ของตัวเองไปตามตื้อไปตามเที่ยวไร้เที่ยวคือคุณเห็นเขาก็เหมือนไม่กล้าทำแล้วก็ไม่อยากทำอย่างนั้นด้วย เขาไม่รู้สึกว่าไม่อยากลดอีโก้เนาะ เดี๋ยวมาดูอนาคตนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่4ถึง17พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่18ถึง31พฤษภาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู4ถึง17พฤษภาคมของเนาะช่วงนี้ชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างเอ่ย4ถึง17พฤษภาคมช่วงนี้ชาวพิจิกก็แรกๆก็มีความสุขดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณไปคบหาดูใจคุณรู้สึกว่ามันไปได้ดีอ่ะมีเรื่องนะครับแล้วช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องจัดการเยอะแยะเข้ามาในช่วงหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับเขาเองอ่ะ เห็นคุณเดี๋ยวมีความสุขเดี๋ยวมีเรื่องต้องคิดเยอะต้องเรื่องจัดการเขาตามดูเรื่องราวของคุณสตอรี่ของคุณไปเรื่อยๆเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้แสดงตัวตนอะไรมากมายเท่าไหร่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามมากแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสมฤทธิ์ผลเท่าไหร่นักนะครับ ช่วงนี้เขาเลยได้ตามดูคุณอยู่ห่างแล้วก็มีความเป็นห่วงอะนะอยากมาให้คำปรึกษาอยากมาพูดคุยกับคุณด้วยซ้ำนะครับช่วงนี้คุณเองต้องมีเรื่องเหมือนช่วงนี้คุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ต้องมีเรื่องต้องจัดการมีเรื่องต้องตัดสินใจเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง30พฤษภาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง18ถึง30พฤษภาคมช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีเรื่องเครียดเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเงินเกิดขึ้นซึ่งเขาเองอ่ะช่วงนี้นะครับพอเห็นคุณดูนิ่งๆเงียบๆไปเขาเองก็จะก็เหมือนจะไปทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยช่วงนี้เขาควรจะทำตัวยังไงดี เหมือนไปนั่งพักผ่อนใจบางท่านบางคนเนี่ยเขาเองอ่ะจะไปท่องเที่ยวทางไกลไป ต่างจังหวัดไปพักผ่อนเพื่อหาคำตอบตัวเองว่าจะเอาไงดีความสัมพันธ์นี้จะพยายามกลับมาง้องอนคุณหรือตัดใจดีนะครับเขาจะไปนั่งศึกษาอารมณ์ตัวเองนั่งทอดใจคิดเรื่องคุณว่าเอายังไงดีว่านู่นนี่นั่นเกิดขึ้นส่วนคุณเองไม่ได้สนใจเขาเลยนะสนใจเรื่องแต่ตัวเองตอนนี้คุณลืมเขาไปเลย ไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเรื่องคนใหม่ๆที่ คุณไปคบหาดูใจไปสนใจสิ่งเหล่านี้มากกว่าไม่ได้มองเขาเลยนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้เองอ่ะตอนท้ายๆเนี่ยคุณเอง เขาเนี่ยพอตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องตัวคุณน่ะเขาเองก็จะพยายามโผล่หน้ามาเสนอหน้ามาบางท่านบางคนเนี่ยเจอเขามากดไลค์กดแชร์โพสต์เพจหนึ่งส่งสติกเกอร์บางท่านบางคนเนี่ยเจอเขามาทักทายโดยตรงเลยด้วยซ้ำนะเพื่อจะมาเหมือนจะมาคุยครั้งสุดท้ายจะมาบอกกล่าวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณแต่คุณเองก็ไม่ได้สนใจเขาหรอกนะไม่ได้ไม่มองไม่ได้อะไรเขาเลยแต่บางท่านบางคนเนี่ยจะมีส่วนน้อยเนาะที่เขาอ่ะไม่ได้กล้ามาทักทายโดยตรงอาจจะพยายามมา ออกสื่อโพสต์นู่นโพสต์นี่ออกสื่อเพื่อเรียกร้องความสนใจให้คุณกลับไปมองเขาอ่ะหรือกลับไปทักเขาก่อนอ่ะแต่คุณก็ไม่ได้มองด้วยเหมือนกันก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไปแค่นี้นะครับ